สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมา ถ่ายคลิปรถคันนี้นะครับให้เพื่อนๆดูกันเผอิญว่า ผมอะ ไปเดินท่อใหม่มานะครับเป็นท่อสแตนเลสนะครับสามนิ้วเป็นงานสามศูนย์สี่เลยนะแบบหนาๆเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าท่อเนี่ยไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเก็บมาจากรถคันอื่นแล้วก็เอามาเชื่อม ให้เพื่อนเชื่อมให้นะครับ ให้ช่างบินเชื่อมให้นะครับ เสียงก็จะออกนุ่มๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมแก่แล้วเนาะไม่ได้ต้องการความซิ่งความอะไรแต่ว่าคือที่ไปทำท่อเนี่ย หนึ่งคือท่อเดิมติดรถเนี่ย มันเริ่มจะเป็นสนิมแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่สวย นะครับ บวกกับว่าเรามีตัวท่อสแตนเลสที่เก็บเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็คือสองท่อนก็เอามาให้ช่างบินเขา ตัดต่อเชื่อมลงให้นะครับ ผลที่ได้กลับมาคือว่าวิ่งดีนะครับเวลากดก็คือรถจะไม่ค่อยอั้นนะนี่เราบอกเลยว่าเป็นข้อดีของท่อสแตนเลสแล้วก็ขนาดสามนิ้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปมุดไปดูใต้ท้องรถกันว่า งานเชื่อม ท่อสแตนเลสเป็นยังไงครับ อ่านี่นะครับ ตัวท่อด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะถอยหลังขึ้นนะให้เพื่อนๆดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับมุดเข้าไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับเพราะผมตัวใหญ่เนาะ อ่านี่ด้านหลังนะครับรถมันยกขึ้นไม่ได้เนาะผมก็เลยมุดไป ให้เพื่อนๆดูกันเนาะอ่านี่ครับ เนี่ยประมาณนี้เห็นเห็นท่อพักก็ยังอ่าตรงนั้นเราท่อพักนะครับ เนี่ยครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ทั้งเส้น มีท่อพัก แล้วก็ มาออกตรงตำแหน่งเดิมตรงนี้ นะครับ อ่ะข้างหน้าก็เห็นแล้วข้างหลังก็พอเห็นบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆฟังเสียง เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ slow เนาะ มันไม่ดังมากนะครับ แต่ก็มีแอบซิ่งนิดหน่อย นี่นะครับเสียงจะประมาณประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะว่าเสียงเป็นยังไงนะ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเสียง Mitsubishi Strada เครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ Turbo นะครับ ในท่อสแตนเลส สามนิ้วมีพักกลางนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะเอามาให้เพื่อนๆเป็นแนวทางดูนะครับว่าถ้าท่อเป็นสนิมแล้วจะทำกันยังไง อย่าให้ตำรวจจับ อย่าให้เสียงดังชาวรบกวนชาวบ้านนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ที่ผมทำเนาะมีพักกลางท่อเลส สามศูนย์สี่ สามนิ้วออกที่เดิมนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวซ้ำให้ชัดๆอีกรอบนะครับ